tokkysound สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาก่อนเข้าพรรษา ตอนนี้ก็เทศกาลงานอุปสมบท วันนี้เราได้รับงานจากเจ้าภาพมาทำงานเครื่องเสียงคาราโอเกะนะครับที่บางบ่อสมุทรปราการ วันนี้ลูกค้าเช่ามาเป็นชุดคาราโอเกะชุดไซส์ S นะครับก็จะรองรับแขกโต๊ะจีนประมาณ 20 โต๊ะสำหรับวันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ในศาลาเสียงก็จะดังถึงด้านหลังเลย เดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับว่าในชุด S วันนี้เราก็พร้อมเวทีเนี่ยเราใช้เครื่องเสียงเป็นอุปกรณ์อะไรบ้าง มาเริ่มกันที่อุปกรณ์เครื่องเสียงก่อนชุดมิกเซอร์ก็เช่นเคยนะครับจะเป็น Yamaha MG12X 1 ตัว แล้วก็เป็นไมค์ลอยถือคู่ให้ 1 ชุด มีโน้ตบุ๊กไว้สำหรับเปิดโปรแกรมคาราโอเกะ1ตัวพร้อม Audio Interface ตัวนี้ช่วยให้เรื่องสัญญาณเสียงเนี่ยคมขึ้นเสียงชัดขึ้นดีขึ้นเรามีจอทำมอนิเตอร์ให้ 1 ตัวพร้อมกับลำโพง 8 นิ้วไว้สำหรับให้นักร้อง 1 ตัวลำโพง PA ที่เราเลือกใช้วันนี้ก็จะเป็น VL 715D ฝั่งละ 1 ใบพร้อมขาตั้งแบบนี้เลยนะครับเป็น 15 นิ้วเวทีที่ใช้วันนี้เป็นเวทีขนาดมินิก็จะเป็นแบบไว้ร้องเพลงคาราโอเกะจะเหมาะมากสูงแค่ 40 เซนแล้วก็ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่2เมตร40คูณด้วยเมตร80ก็พอดียืนได้ประมาณสัก 2-3 คนยังไงสนใจเครื่องเสียงหรือว่าชุดคาราโอเกะงานแต่งงานอุปสมบทงานทำบุญบ้านนะครับก็ทักทายมาทางเพจ tokkysound ได้นะครับยินดีให้บริการหน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่สมุทรปราการก็รับงานกรุงเทพปริมณฑลภาคกลางภาคตะวันออกยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย